อ้อจะพาทุกคนมาเที่ยวทะเลสาบอีกทีหนึ่งจ้ะ อ้อว่าไม่งามเท่าไหร่จ้ะแต่แฟนอ้อบอกว่ามันสวยเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูกันจ้ะว่า บรรยากาศกันเนี่ย จะงามเหมือนทะเลสาบแถวบ้านอ้อไหมจ้ะ
Tuonne. Uusi malli.
เอาลงน้ำมาได้จ้ะ แต่ค่อยเอาของลงกันเนาะ
Pieni erämaajärvi suuren metsän keskellä.
ตอนนี้เราก็ ออกจากฝั่งกันแล้วจ้ะ วันนี้บรรยากาศก็หนาวจ้ะ ไม่มีแดดเนาะ หนาร้อนปกติของฟินแลนด์จ้ะจะเย็นๆเหมือนอากาศ
Ihan puhdas vesi.
หนาหนาวเชียงรายบ้านเองจ้ะ ก้อนเมฆก็หลายหลายจ้ะวันนี้
Suomessa harvinaista puhdas vesi.
พระเอกมีการกลัวไม่รอด้วย
Tämä on se kaunis keltainen
เดี๋ยวดูวิวข้างหน้ากันดีกว่าว่าจะงามขนาดไหน
paita.
ก้อนเมฆวันนี้ก็งามเกินจ้ะ อันนี้ก็จะเหมือนซาวน่านะตรงนี้ แกก็จะพาย ไปชมบ้านพักฤดูร้อนเช่นกันจ้ะ การนี้ก็ แม่น้ำทะเลสาบจะมี เยอะมากเลยจ้ะ ตรงไหนมีแม่น้ำตรงนั้นมีบ้านพักฤดูร้อนจ้ะ เขาก็ ชอบพักผ่อนกันแล้วจ้ะ
Vähän sorsia.
ไม่ค่ะ
Laiturin vieressä kaksi sorsaa.
ยังไม่เห็นเลย
Se tuntuu aika lämpöiseltä. Minä taidan ottaa tämän paidan pois.
ธรรมชาติกันนี่ สิ่งที่สวยงามจ้ะ ดอกบัวน้อยๆ ไม่เหมือนดอกบัวใหญ่ตอนนั้นจ้ะ วันนี้มี ก้อนเมฆจ้ะ เห็นไหมก้อนเมฆกระทบลงมาข้างล่างไหม งามเกินจ้ะ เราเจอหงส์จ้ะทางนี้นู้นมองไกลๆนั่นจ้ะ ฝั่งนี้ก็จะมีดอกบัวสีขาวด้วยจ้ะ วันนี้ลมแรงเนาะ
Se on ihan lämpöiseltä.
จะเอามาจากดอก ไปใกล้ๆ ไปใกล้ๆ แล้วก็ได้ดอกหนึ่งจ้ะ นี่ดอกบัว เหมือนดอกบัวบ้านเองไหม ในใจก็เหมือนจ้ะ สายก็เหมือน ท่อนไส้บัวเลย ไปดูหงส์กันเขาจะหนีไหมไม่รู้ หงส์เขามีลูกด้วยจ้ะ เหมือนเขาจะหนีแล้วจ้ะ นี่ พ่อกับแม่ออกมาจ้ะ หงส์มีอยู่ ลูกมัน4ตัวจ้ะ ขนกำลังจะ อันนี้เลยจ้ะ เขาก็ไม่รู้จะหนีไปไหนเนาะ ห่วงลูกก็ห่วง เจอหงส์ตัวใหญ่จ้ะพี่น้อง แต่อยู่กับท่าเรือเขา ตัวยังใหญ่เลย
Joo, se oli vähän suurempi kuin sinulla.
<laughs> ปีกหักแล้วหงส์
Kesämökki.
เขาเชือกผูกไว้นะ ถ้าไม่ผูกไว้ลอยหนีแล้ว
Lohikäärme.
อี พ่นนี่ เออมา พ่นนี่ โอ้ ตัวยังใหญ่เลย พ่นนี่
Tah.
พ่นนี่
On.
เฮวแนน ตัวบักยังไงเลย
Joo, se oli suuri. En ole nähnyt noin isoa vielä ennen.
วันนี้เป็นวันจันทร์จ้ะ ก็ บ้านพักฤดูร้อนก็จะเงียบเหงาจ้ะ เขาจะมาช่วงแค่ เสาร์อาทิตย์หรือว่าวันที่เขาฮอลิเดย์จ้ะ เขาก็จะ มาพักผ่อนหย่อนใจ กันจ้ะ
Ei ole vielä laituria laitettu kuntoon.
อือฮึ ตอนนี้ก็หาที่ จอดเรือ พักจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าจะไปขึ้นตรงไหนกัน หาทำเลไม่โอเลยจ้ะ ตรงนี้มีคนมาปิกนิกเนาะ จักจะไปหา ที่นั่งตรงไหนให้มันเหมาะๆ แฟนนั่งข้างล่างจ้ะ ไปดูข้างล่างกัน อีตรงที่สำหรับปิกนิกเขาก็มีคนแล้ว ก็เลยไม่ได้ ไปจ้ะ ก็เลยเลี่ยงมาทางอื่น นี่ มานั่งใกล้แม่น้ำกันดีกว่าจ้ะ เอาก็ให้ว่ะ
Joo. Yksi asento.
หามุมก่อนจ้ะ
Aha.
<laughs> ไม่ได้ระดับ ไม่ได้ระดับ ยายก็นี่แหละจ้ะ หาทำเลดีๆก่อน ไปเอาของกันจ้ะ หาที่เหมาะๆ
Joo.
สถานที่ไม่อำนวย พี่น้องเอ้ยง่วงนอน <laughs> ให้แฟนถ่ายคลิปให้จ้ะ
No se ei ollut oikein hyvä kuvapaikka. Puoliksi kaksi akkua ja laturi. Sitten ladataan. Sitten on joka yksi päivä akku, toinen päivä akku, kolmas, neljä päivää akku.
แกบอกว่าให้ไปซื้อแบตโกโปรจ้ะ สถานที่ไม่อำนวยเลยจ้ะเลยได้ตั้งนอนท่านี่ ดูต้นไม้บ้านเขาเนี่ย ต้นนี้100 กว่าปีได้ กุนกาว่านหาผู้ กุนกาว่านหา
150 vuotta.
150 ปีวะน่ะ ดูต้นใหญ่กิน มันขึ้นกับ ก้อนหินแด
No siellä kalliolla
อ๋ออยู่บนหน้าผาตอนนี้น่ะ
hitaasti.
วิว ตรงนู้น เห็นไหมงามไหม โอ้ยเมื่อกี้ถ่ายเห็นฝาบาท อ๋อนอนอยู่หน้าผาจ้ะ สถานที่ไม่อำนวย ว้าวนั่ง ทำแพนเค้กให้กินอิ่มแล้ว นั่งพักผ่อนจ้ะ ตอนนี้กำลังเตรียมตัวออกจ้ะ ออกก็ เดิน หาหอยจ้ะ อุ้ยป๋ามีป๋าด้วยจ้ะ นี่จ้ะสายบัว บัวแบบนี้เนาะ สีเหลือง ไม่ใช่บัวสีขาว มีปลาด้วยจ้ะ ตัวปลา อุ้ยไปแล้ว จ้าเขาหาหอยกันยังไง เดินไม่เห็นจะมีหอยเลยจ้ะ เนี่ยน่ะ ตัวนี้เหมือนบ้านเองเกนเนี่ยน่ะ ตัวที่ลอยก็น้ำเหนือน้ำเลยน่ะ เห็นเปลือกหอยกาบอยู่จ้ะ แต่ว่า หาหอยไม่เจอ เห็นเปลือกมัน แต่ว่าหาหอยไม่เจอ
Onko mereltä?
เออ ถามว่าเจอกุ้งไหม นี่น่ะเปลือกหอย นี่ โอ้ยเหงาเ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 งา เปลือกหอย นี่หอยอะไร โอ้ยฝาใหญ่เกิน หอยอะไรเยอะ นี่ อีกตัวหนึ่ง นี่ หอยอะไรฝาใหญ่เกิน นี่ หอยกาบ เห็นแต่เปลือก หอยกาบก็นี่ก็มีเลยจ้ะ แต่ยังหาตัวไม่เจอ เห็นเขาบอกว่างมเอา
Joo, täällä voi olla simpukoita.
คลิปนี้ออก็ขอลาเพียงเท่านี้ได้จ้ะ เอาธรรมชาติกะนี่มาฝากทุกคนจ้ะ ธรรมชาติที่สวยงามเนาะ คลิปหน้าเจอกันจ้ะ ที่ทะเล ทะเลจริงๆได้จ้า มาดูทะเลฟินแลนด์กัน จะสวยงามมากขนาดไหน การันตีเลยจ้ะ ทะเลบ้านเองงามกว่าจ้ะ บ๊ายบายทุกคนเด้อจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ